สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว KSR นะครับ สีชมพูดำสตาร์ทมือนะครับ นี่สีสวยนะครับ ถังถึงไม่มีบุบนะครับ นี่สีสวยยางหน้าหลังดอกเยอะ แผ่นป้ายทะเบียนมีให้นะครับ อันนี้ถอดออกมาเพื่อทำความสะอาดนะครับ นี่นะฮะให้ดูสภาพรวมๆก่อน รถพร้อมใช้เลยนะครับ ภาษี หกเจ็ด นะครับ เอกสารครบพร้อมโอน วิ่งน้อย ไมล์แท้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย กว่าโลนะครับ เนี่ยสตาร์ทมือ นี่นะฮะในเดี๋ยวเราจะอัดคลิปนะครับ ในเครื่องในคลิปอาจจะดูเสียงดังไปนิดนึงนะฮะ แต่จริงๆเสียงเครื่องเงียบมากนะครับ อ่าลองไปฟังครับ ครับเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับ ไฟติดครบหมด สูง ต่ำ สูง ต่ำ ไฟเลี้ยว แต่ อืม โอเคครับ ใครสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด สาม แปด นะครับ สามแปด ไบค์นนทบุรีครับ